การสร้างความน่าเชื่อถือในการทำอสังหา หลายๆคนถามแพมมาว่าจำเป็นต้องมีออฟฟิศไหมคะจำเป็นต้องโชว์เคสรีวิวเคสลูกค้าไหมคะ ถามว่าทำได้มันก็ดีค่ะ แต่ไม่ทันกิน ทำไมแพมถึงใช้คำนี้ เพราะว่ายุคนี้การที่คุณไปเปิดออฟฟิศคุณเสียเงินค่าเช่า แต่ลูกค้ามาทางออนไลน์ ไม่มีลูกค้าคนไหนเดินดุ่มๆแล้วเข้าไปหาคุณที่ออฟฟิศหมดยุคหมดสมัยแล้วนะคะ ดังนั้นให้คุณทำออฟฟิศออนไลน์ ยิงไปเลยค่ะ มีกี่โซเชียลคุณเปิดให้มันทั่วถึงให้มันครอบคลุมจักรวาลไปเลย 2ต้องโชว์เคสต้องรีวิวลูกค้าไหม ถามว่าโชว์ก็ดีนะคะ แต่ค้าบางคนเขาชอบ private เขาไม่ได้ให้เรามาถ่ายรูปมาโชว์ข้อมูลส่วนตัวเขา จริงไหม ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณรอดให้คุณโชว์หน้าตัวเองค่ะ ตัวแพมเองมีหน้านี้หน้าเดียว ดังนั้นถ้าคุณทำทุกอย่างให้เปิดเผย มีตัวตนอัปโหลด อัพวิดีโอทำคลิปที่เป็นเกี่ยวกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือเจ้าของทรัพย์ มันก็ทำให้รู้ว่าอ๋อคนนี้เขามีตัวตน เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณทำได้ง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดออฟฟิศ ไม่จำเป็นต้องโชว์เคสรีวิวหรืออะไรนะ เพียงแค่คุณโชว์หน้าคุณ โชว์ไลฟ์สไตล์ในการทำงานของคุณ